สวัสดีค่ะ วันนี้ยาย่าจะไปเกาะกูด ยาย่าจะมาขึ้น อันนี้เป็นเรือ เราต้องไปเรือ ต้องมาขึ้นที่ท่าเรือเกาะกูด อันนี้เราเลือกเรือเฟอร์รี่ของบริษัทนี้นะคะ Express ค่าเรือคนละพันไปกลับ เที่ยวละห้าร้อย มันมีถูกกว่านี้ก็มีนะคะ แต่อยู่ที่ชนิดของเรือ เดี๋ยวย่าเลือกไปกับอันนี้คนละห้าร้อยไปไปกลับหนึ่งพันนะคะ อันนี้ก็จะทุกคนก็มารวมอันนี้เพื่อรอ ให้มาถึงก่อนเรือออกสักชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดจุดจำหน่ายตั๋วเขาจำหน่ายตั๋วบริเวณท่าเรือนะคะ รอบเรือนะคะเขาก็จะมีรถรถสองแถวมารับเพื่อไปขึ้นท่าเรือ อันนี้บรรยากาศที่เราขึ้นมาซื้อตั๋ว แล้วเอาจอดจอดรถไว้ที่นี่จุดจำหน่ายนี่เราได้นั่งรถกำลังนั่งรถไปขึ้นเรือกันนะคะ ตกปลาอยู่ข้าง โอ้โหเหวี่ยงแหด้วย ไอ้ช่วงเหวี่ยงอะไม่หล่นไปเลยเลย <laughs> นี่เราถึงเรือเราแล้ว ก็ก็
ได้ไหมลำเล็กนิดเดียว
บรรยากาศบนเรือนะคะ เรืออันนี้ก็จะนั่งนิ่มๆเลยสบายมีสองชั้น มีชั้นบนและชั้นล่าง คิดว่าน่าจะจุได้ประมาณสามร้อยคน มีทีวี มีหนังให้ดู มีห้องน้ำแต่บนเรือไม่มีน้ำขายซื้อน้ำลงนั่งเรือประมาณประมาณโดยชั่วโมงโดยประมาณอาจจะก่อนหรือเลทนิดหน่อย เรามาถึงแล้ว แต่ฝนตกกำลังลงนะคะ ตรงนี้เราก็มารอรถที่จะไปส่งที่พัก อันนี้เรือเกาะกูดเอ็กซ์เพรสเขาก็จะมาวางกระเป๋านี่นะคะ เดินออกไปขึ้นรถ ลากกระเป๋า เราลงจากเรือมาโหแต่น้ำใสจริงๆตั้งแต่ริมนี้เลยรอเพิ่งมาขึ้นรถ รถสองแถวเล็กไปส่งตามที่พักต่างๆ อันเนี้ยย่าก็สรุปให้ดูสำหรับเรือที่จะมาเกาะกูดนะนะคะ มีประมาณ หกเจ็ด บริษัท ราคาตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อย บาท ระยะเวลาก็ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งโดยเฉลี่ย ลองหาข้อมูลดูนะคะ เดี๋ยวย่าขอสรุปนะคะ ก็มาถึงรถแล้ว
อาจจะมีแค่เรา
อันนี้รถเฉพาะที่โรงแรมมาเหรอลูก เดี๋ยวจบรีวิวการเดินทางเรือมาเกาะกูด